สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ด่วนเคลื่อนไหวแล้วไอซ์อภิษฎา หลังมีกระแสดราม่าสามีแบบนี้ นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ว่าที่คุณแม่ลูกหนึ่งไอซ์อภิษฎา ล่าสุดได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกแล้ว หลังตกเป็นข่าวดราม่าร้อนแรง ที่อยู่ดีๆ เจออินสตาแกรมปริศนาเข้ามาป่วนในอินสตาแกรมของตัวเองโดยกล่าวอ้างว่าไอซ์ใช้สามีร่วมกับตนเอง จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ว่าที่คุณแม่ป้ายแดง ไอซ์อภิษฎาหรือไอซ์อภิษฎาเครือคงคา เพิ่งจะออกมาประกาศข่าวดีตั้งครรภ์ได้กว่า ตั้งครรภ์ได้กว่า สาม เดือนแล้วกับสามีนักธุรกิจชาวฝรั่งเศส แต่ท่ามกลางเรื่องที่น่ายินดีแต่เมื่อวานนี้ สี่ สิงหาคม หกห้า อยู่ๆกลับมีอินสตาแกรมปริศนารายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์ป่วนใต้รูปในอินสตาแกรมของไอซ์อภิษฎา โดยตั้งใจเข้ามาเม้นต่อใต้คอมเมนต์เพื่อนดาราทั้งเป้ยปานวาด หญิงรัฐา และเมพิชชนาธด้วยข้อความว่า ซึ่งแปลความหมายก็คือมีสามีคนเดียวกันและเมื่อลองกดเข้าไปในอินสตาแกรมดังกล่าวที่เข้ามาคอมเมนต์ป่วนในอินสตาแกรมของสาวไอซ์อภิษฎา จะพบว่าเป็นการเปิดอินสตาแกรมมาเพื่อการนี้มีการอ้างว่าสามีเธอก็คือสามีฉัน และเขาชื่อราฟาเอล มีแฟนสาว ห้าสิบ คน ในประเทศไทย ฮ่องกง ปารีสพร้อมยังมีการโพสต์รูปผู้ชายที่อ้างว่าชื่อราฟาเอล และระบุว่าเธอคนนี้ก็มีลูกกับเขาอีกด้วย ล่าสุดสดๆร้อนๆ วันนี้ ห้า สิงหาคม หกห้า สาวไอซ์อภิษฎาได้มาเคลื่อนไหวฝ่ากระแสดราม่าดังกล่าว ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการโพสต์รูปรัวๆ ถึง หก ภาพด้วยกัน โดยภาพแรกเป็นภาพที่ถ่ายตัวเองโพสท่าแบบสวยๆ และรูปต่อไปก็เป็นรูปอาหารสุดหรู พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆ เป็นภาษาอังกฤษ พร้อมหัวใจสีชมพูสองดวง และถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็หมายความว่าตอนนี้สีโปรดของฉันคือสีชมพู เรียกว่าถึงแม้จะมีกระแสดราม่าต่างๆ ถึงสามีเกิดขึ้น แต่ไอซ์ก็ยังคงใช้ชีวิตแบบปกติ ยังไม่มีการพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ